คืนชีพที่แฟร้งค์เฟิร์ต อูโก้ เอกิติเก้อยู่ภายใต้การจับตามองของไอน์ทรัค แฟร้งค์เฟิร์ต สโมสรที่ได้ชื่อว่าปั้นเด็กแล้วขายได้เก่งที่สุดในยุคนี้ มาตั้งแต่ช่วงยังอยู่กับสโมสรแรนส์แล้ว ด้วยเหตุนี้เมื่อพวกเขาเสีย ร็องดาล โคโล มูอานี่กองหน้าตัวจริงของทีมไปให้กับเปแอสเช เมื่อฤดูกาล 2022/2023 พวกเขาก็พยายามดึงเอาอูโก้ เอกิติเก้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการซื้อขาย ที่ในเวลาต่อมามีมูลค่ามากกว่า 95 ล้านยูโร หรือประมาณ 3,575 ล้านบาท ในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์ด้วย หากแต่ถูกเปแอสเช ปฏิเสธ จนกระทั่งในช่วงตลาดนักเตะฤดูหนาวปี 2024 ความพยายามคว้าตัวศูนย์หน้าที่พวกเขาต้องการมาเนิ่นนานของไอน์ทรัค แฟร้งค์เฟิร์ตก็ประสบความสำเร็จด้วยสัญญายืมตัวพร้อมออปชั่นซื้อขาด 16.5 ล้านยูโร หรือประมาณ 621 ล้านบาทในที่สุด อย่างไรก็ดีการได้ลงสนามเพียงหนึ่งนัด แถมอยู่ในสนามเพียง 9 นาที ตลอดระยะเวลาเกือบ 6 เดือนในลีกเอิง ก่อนที่จะย้ายมาอยู่กับไอน์ทรัค แฟร้งค์เฟิร์ตทำให้อูโก้ เอกิติเก้ต้องประสบปัญหาเรื่องสภาพความฟิตอย่างหนัก โดยในนัดแรกที่ลงสนามเป็นตัวจริงให้กับไอน์ทรัค แฟร้งค์เฟิร์ตนั้น เขาลงเล่นได้เพียง 77 นาที ก่อนถูกเปลี่ยนตัวออกเนื่องจากมีอาการเป็นตะคริวไปทั่วทั้งร่างกาย แถมช่วง 10 เกมแรกในบุนเดสลีกายังลงเล่นในสนามได้รวมกันเพียง 312 นาที จากทั้งหมด 900 นาที หรือคิดเป็นเพียง 34.67% เท่านั้น ด้วยเหตุนี้ฤดูกาลแรกสำหรับนักเตะดาวรุ่งที่รื้อสนามมานาน จึงทำได้เพียง 4 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์จากการลงเล่นรวม 14 นัด 719 นาที เฉพาะในบุนเดสลีกา